อาจจะขอย้อนไปถึงพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกนิบาตเล่มหนึ่งภาคหนึ่ง ตะกี้นี้หน้า119กันนี้ยังไม่รู้สาเหตุ กันนี้ก็ย้อนมาหน้า118นะก็พระพุทธเจ้าของเรา นะก็อยู่ที่โกศลรัฐวันหนึ่งเสด็จจาริกไป1คาวุตบ้าง2คาวุตบ้าง3คาวุตและโยชน์หนึ่งเป็นอย่างยิ่ง ตามลำดับแห่งคามและนิคม ทอดพระเนตรเห็นต้นไม้มีโพรงต้นใหญ่ต้นหนึ่งถูกไฟไหม้ลุกโพลง ทรงดำริว่าเราจะทำ ต้นไม้นี่แหละให้เป็นวัตถุเหตุตั้งเรื่องแสดงธรรมคาถา ประคับ ประดับด้วยองค์เจ็ด จึงงดการเสด็จเข้าไปยังโคนไม้ต้นหนึ่งทรงแสดงอาการจะประทับนั่งพระอานนท์เถระทราบ พระประสงค์ของพระศาสดาคิดว่าชลอยว่าจักมีเหตุแน่นอน พระตถาคตไม่เสด็จต่อไปแล้วจะหยุดประทับนั่งเสียโดยเหตุ อันไม่สมควรหาไม่ได้จึงปูลาดสังกติสี่ชั้น พระศาสดาประทับนั่งแล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอ จงดูกองไฟใหญ่โน้น ที่มันเผาโคนไม้นะแล้วทรงแสดงอัคคิ ขันโทปมสูตร ก็เมื่อตรัสไวยากรณ์นี้อยู่ภิกษุประมาณ60รูปรากเลือดภิกษุประมาณ60ลาสิกขาเป็นคฤหัสถ์ภิกษุประมาณ60รูปมีจิตไม่ยึดมั่น ก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย ก็เพราะได้ฟังไวยากรณ์นั้นนามกายของภิกษุประมาณ60รูปก็กลัดกุ้มเมื่อนามกายกัดกลุ่มกลัดกายก็รุ่มร้อนเมื่อกัดกายรุ่มร้อนโลหิตอุ่นที่ข้างก็พุ่งออกจากปาก ภิกษุอีกประมาณ60รูปคิดว่าการประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิตในพระพุทธศาสนาทำได้ยากหนอ แล้วพากันลาสิกขาเป็นคฤหัสถ์ ภิกษุประมาณ60รูปส่งสัญญาณมุ่งตรงต่อ เทศนาของพระศาสดาก็บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาบรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุเหล่าใดลากเลือดภิกษุนั้นต้องอาบัติปาราชิก นะแล้วก็เข้าเหล่าใดเป็นคฤหัสถ์ เหล่าใดก็สึกเป็นคฤหัสถ์ภิกษุเหล่านั้นพากันย่ำยีสิกขาบทเล็กน้อยภิกษุเหล่าใดบรรลุพระอรหันต์ภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แล พระธรรมเทศนาของพระศาสดาเกิดมีผลแม้แก่ภิกษุสามจำพวกดังกล่าวนี้ นะแล้วก็ต่อไปก็เป็นแบบว่าหน้า119ที่อ่านให้ฟัง